ครับสวัสดีนะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณที่กดติดตามและเข้ามารับชมนะครับผม ครับวันนี้ก่อนจะอัปเดต Covid-19 ในสิงคโปร์กันนะครับ ผมให้ดู อาหารเช้าของผมครับก่อนไปทำงานนะครับ อาหารเช้าในวันทำงานครับผม พอได้รองท้องก่อนทำงานครับ เสร็จแล้วเราค่อยมาอัปเดต Covid-19 ในสิงคโปร์นะครับวันนี้มีข่าวดีหลายอย่างอยู่ครับ เป็นที่น่ายินดีนะครับ
ก็แล้ว
Chili no oil lah. I put oil. Smell. สวัสดีครับผม วันนี้เริ่มต้นเดือนตุลาคมแล้วนะครับผม อีก3เดือนก็จะสิ้นปีแล้วครับ1ตุลาคม2563นะครับผมวันนี้ เราจะอัปเดตสถานการณ์ Covid-19 ในสิงคโปร์กันต่อนะครับ แต่ก็เป็นที่น่ายินดีอยู่ครับวันนี้เพราะว่าถึงแม้ว่ายอดผู้ติดเชื้อ จะมียอด ถึง20กว่าแต่ว่าการติดเชื้อภายในประเทศก็ถือว่า เป็น ยอดผู้ติดเชื้อที่ต่ำที่สุดใน เริ่มมีการระบาดมาครับผมเพราะว่าในเขตชุมชน3รายแล้วก็ในหอพักคนงาน3ราย ที่ติดภายในประเทศนะครับแค่6รายแค่นั้นวันนี้ครับผม แต่ก่อนอื่นก่อนจะอัปเดตกันผมจะ รายงานข่าวเกี่ยวกับสิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์จะเปิดพรมแดนรับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับผม น่าจะประมาณวันที่7ที่8เดือนนี้นะครับ แต่เฉพาะบางประเทศนะครับผม เปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับเปิดประเทศเปิดพรมแดนรับนักท่องเที่ยวจากออสเตรเลียหรือเวียดนามครับผม เริ่ม8ตุลาคม2563นะครับ แล้วก็ ไม่ต้องกักตัว14วัน แต่ต้องตรวจหาเชื้อก่อนเข้าประเทศครับผม นี่เป็นรายงานเบื้องต้นนะครับข่าวเบื้องต้นที่ผมได้พอเห็นข่าวมาครับผม เลยมาเล่าสู่กันฟังครับก็มีแนวโน้มเป็นในทางที่ดีครับน่าจะคลี่คลายไปในทางที่ดีอยู่ ครับเรามาเข้าสู่ สถานการณ์ Covid-19 เราย้อนกันไปที่เมื่อวานนะครับ30กันยายน2563นะครับผมเพราะว่าเมื่อวานผมก็กลับดึกครับเลิกงานดึกไม่ได้อัปเดตครับผม เว้นมา เรามาย้อนไปดูครับเมื่อวานติดเชื้อ 23 รายนะครับ 23 รายนี้มีเคสนำเข้า 4 รายครับผม เคสนำเข้า 4 รายและเคสชุมชน 3 รายครับ ใน 3 รายนี้เป็นผู้ถือบัตร Work Permit ครับผมถือใบอนุญาตทำงานนะครับผม ในหอพัก 16 รายครับเมื่อวานครับผม หอพักคนงานครับ 16 รายเลข 2 หลักอยู่ครับเมื่อวาน ครับแล้วก็เมื่อวานนะครับวันที่ 30 กันยายน 2563 ได้รับการรักษาหายออกจากโรงพยาบาล 22 รายนะครับ 22 รายได้ออกจากโรงพยาบาลสำหรับเมื่อวานนะครับแล้วก็เป็นยอด รวมผู้ที่ออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดนะครับที่รักษาหายออกจากโรงพยาบาลที่ 57,448 รายครับผม 57,448 รายนะครับได้รับการยืนยันรักษาหายออกจากโรงพยาบาลครับผม แล้วก็ยังอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ 41 รายครับตอนนี้ ใน 41 รายนี้ไม่มีในห้อง ICU นะครับ และก็ยังไม่ได้รวมเคสใหม่ของวันนี้เข้าไปครับผม ครับ สำหรับ วันที่ 1 ตุลาคมนะครับวันนี้ 1 ตุลาคม 2563 นะครับ สาธารณสุขสิงคโปร์ update เมื่อตอนเที่ยงนะครับข้อมูลเบื้องต้นนะครับ พบผู้ติดเชื้อตรวจพบผู้ติดเชื้อ 21 รายนะครับ 21 รายก็ว่าเยอะแต่ว่าเป็นติดมาจากต่างประเทศครับเป็นเคสนำเข้า 15 รายครับผมเคสนำเข้าวันนี้ 15 รายนะครับในชุมชนมีติดเชื้อ 3 รายนะครับ แล้วก็ในหอพักคนงาน 3 รายน้อยสุดตั้งแต่เริ่มมีการระบาดในสิงคโปร์นะครับในหอพักคนงานไม่ถึงเลข 2 หลักนะครับและต่ำที่สุดคือ 3 รายครับผมก็เป็นที่น่ายินดีนะครับหวังว่า จะแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับอาจจะภายในเดือนนี้น่าจะมี ข่าวดีว่าไม่พบผู้ติดเชื้อครับมีรายงานเป็นศูนย์อย่างนี้ครับผม ครับผม เป็นยอดผู้ติดเชื้อในประเทศที่น้อยมากน้อยมากนะครับน้อยที่สุดเลยครับผม ครับผม เรามาดูยอดผู้ติดเชื้อสะสมกันครับทีนี้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมดในสิงคโปร์นะครับ 57,765 รายครับผม 57,765 รายนะครับยอดผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมดในสิงคโปร์ครับผม แล้วก็ ที่ รักษาหายนะครับรักษาหายได้ออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดก็อยู่ที่ 57,448 รายครับผม 57,448 รายนะครับได้รับการยืนยันรักษาหายออกจากโรงพยาบาลครับผม และกรณีเสียชีวิตนะครับยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับ สำหรับ Covid-19 มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดในสิงคโปร์รวมยอดทั้งหมดตอนนี้ 27 รายนะครับ 27 รายเท่าเดิมครับผม ครับรายละเอียดก็มีเท่านี้นะครับจะมีโอกาสวันหลังผม เลิกงานไม่ดึกหรือว่าพอทันเวลาพออะไรได้ผมก็จะ ทำคลิป update ต่อๆไปครับผมดูสถานการณ์ว่าเป็นยังไงบ้างครับ วันนี้ผมก็ดีใจกับเพื่อนข้างห้องครับห้องตรงข้ามกันกับผม คนไทยด้วยกันเนี่ยแหละเคยไปกักตัวไป state quarantine ด้วยกันที่โรงแรมก็ไปแต่แกยังไม่ได้ออกทำงานเลยครับเกือบจะ6 เดือน พรุ่งนี้เป็นวันที่2 ตุลาคมนะครับถ้าถึงวันที่5วันที่6 ตุลาก็ครบ6 เดือนพอดีแกว่าถามแกเป็นไงบ้างออกได้หรือยังแกว่าได้แล้วดีใจแกสั่งลงไปสั่งของมาทำกับข้าวกินครับถามว่าพรุ่งนี้ก็ออกทำงานได้แกว่าอย่างนี้ครับก็ดีใจกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแรงงานไทยนะครับผม อดทนสู้กันต่อไปครับด้วยสถานการณ์ที่ยากลำบากเราผ่านมามาก ถึง 5-6 เดือนแล้วเราอดทนอีกสักนิดครับสู้ไปอีกสักนิด แต่ก็ออกกันส่วน มากครับที่เหลือตกค้างอยู่ก็น่าจะนิดหน่อยนะครับที่ยังไม่ได้ออกเลยแต่บางคนก็ออกก็หลายรอบแล้วก็มี คนงานบริษัทผมก็เหมือนกันครับแต่ว่า ผมก็ดีใจอยู่ส่วนหนึ่งที่ว่าผมผลตรวจ สารคัดหลั่งของผม ไม่มีนัดครับผมเช็คสถานะตัวเองว่าไม่มีนัดสแกนดูในSG Work Pass นะครับในใบอนุญาตทำงานของเราของผมเป็นนัดวันที่2 กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ 2021 นัด ตรวจสารคัดหลั่งครับแสดงว่าผมก็ต้องผ่านเกณฑ์ตรงนั้นว่า 6 เดือนค่อยตรวจทีหนึ่งครับแต่พวกที่ไม่ได้ผ่านนะครับเป็น negative อยู่ก็น่าจะเป็น 14 วันนะครับ แต่ผมอาจจะมีผลเลือดตรงนั้นที่ให้ผ่านมาได้ ว่าผมเช็คสถานะตัวเองอยู่ใน SG Work Pass บอกว่าวันนัดของผมที่ว่า จะตรวจสารคัดหลั่งนะครับไปแทงจมูกครับผม เป็นวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2021 ครับผม ครับ สำหรับ วันนี้เอาพอแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวยูทูบเบอร์ที่เข้ามากดติดตามก็ ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ใจเย็นนะครับเดี๋ยวผมจะตามไปเยี่ยมช่องเยี่ยมเยือนท่านบ้างเหมือนกันครับแต่ให้เวลาผมบ้างนะครับผมอาจจะไปช้าสักหน่อยครับเพราะช่วงนี้ผมก็ทำงานแทบทุกวันครับแต่ยืนยันว่าผมไปแน่นอนครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับผมขอบคุณจากใจ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ